สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า มีหน้าที่กำกับดูแลการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ครอบคลุมพื้นที่บริการ เจ็ด อำเภอ ได้แก่ อำเภอชุมแพ อำเภอหนองเรือ อำเภอภูเวียง อำเภอสีชมพู อำเภอภูผาม่าน อำเภอเวียงเก่า และอำเภอหนองนาคำมีโรงเรียนทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยห้าสิบหก โรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน นักเรียนจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด คน บริหารจัดการองค์กรโดยยึดหลักธรรมาภิบาลใช้พื้นที่เป็นฐานในการพัฒนา กระจายอำนาจสู่ สิบเจ็ด ศูนย์เครือข่ายโรงเรียน เพื่อเป็นขุมพลังสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เป็นองค์กรคุณภาพชั้นนำด้านบริหารจัดการระดับภูมิภาค ด้านบริหารจัดการที่มุ่งสู่มาตรฐาน บริการเหนือความคาดหมาย ภายใต้แนวทางศาสตร์พระราชา โดยการนำของนายยงยุทธ พรหมแก้วผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า มีกรอบวิธีคิดและวิธีปฏิบัติ ในการบริหารจัดการองค์กร ที่ทุกคน จะต้อง มุ่งสู่ดาวดวงเดียวกัน โดยยึดหลักการทำงานที่ว่าถูกใจเป็นรองถูกต้องเป็นหลัก ถ้าบังคับทิศทางลมไม่ได้ก็ให้ปรับใบเรือ การบริการเหนือความคาดหมาย และคนทำดีต้องมีที่ยืนที่ดีในสังคม
ด้วยปณิธานขององค์กรที่มุ่งสู่มาตรฐานบริการเหนือความคาดหมาย จึงจัดให้มีบริการ One Stop Service สิ้นสุดในจุดเดียว ในด้านการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล การศึกษาบุตร การทำบัตรข้าราชการ การขอหนังสือรับรองแบบออนไลน์ การให้บริการร่มกันฝน แว่นสายตา เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องวัดความดัน นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดขั้นตอนในการติดต่อประสานงานผ่านช่องทางที่หลากหลาย ได้แก่ระบบ เอ เอ็ม เอส เอส เว็บไซต์ Facebook กลุ่ม ไลน์ และการประชุมทางไกลผ่านจอภาพเป็นต้น บริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศแบบเรียลไทม์ โปร่งใส ตรวจสอบได้ บุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้ผู้มาใช้บริการได้รับความสะดวกรวดเร็วและประทับใจ ดังค่านิยม นำสมัย ใส่ใจบริการ ทำงานเป็นทีม ในด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมให้ประชากรในวัยเรียน ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกประยุกต์สื่อ ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย คือหัวใจในการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษา สู่คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการศึกษาด้วยนโยบายครูคุณภาพที่ใครๆก็ไปห้องเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามจุดเน้น ได้แก่ในระดับปฐมวัย เน้นการมีวินัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เน้นการอ่านออกเขียนได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เน้นให้ผู้เรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ได้ความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทั้งของรัฐบาลและเอกชน จัดกิจกรรมปั้นฝันด้วยพหุปัญญา พัฒนาทักษะอาชีพสู่ฐานอนาคตที่มั่นคง ส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถสร้างสื่อการสอนที่มีคุณภาพ จัดทำสื่อการสอน คลิปการสอนในทุกระดับชั้น ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้มากกว่า สี่ร้อย คลิป ซึ่งครูสามารถนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนารูปแบบการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้วยเส้นทางครูคุณภาพ นำเทคโนโลยีสอนเต็มที่เต็มเวลา ลดภาระครู สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งผลให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า มีพัฒนาการผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ ออนไลน์ อยู่ในระดับ เอ เอ มีคะแนนเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่คะแนน เก้าสิบห้าจุดศูนย์สอง เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบหกจุดเก้าหนึ่ง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ยังได้รับการคัดเลือกจากกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ยกย่องให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น นำสู่ผลงานเชิงประจักษ์ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ชาวเขต ห้า คว้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญทอง สี่สิบหก เหรียญเงิน และ ยี่สิบห้า เหรียญทองแดง ด้วยบารมีและความเมตตาของหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในการก่อสร้างอาคารหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม ชาวขอนแก่นเขต ห้า จึงได้มีอาคารสำนักงานและห้องประชุมขนาดใหญ่ โดดเด่นเป็นสง่า ไว้สำหรับการเป็นศูนย์กลางการบริการทางวิชาการ และการประชุมสัมมนาและกิจกรรมทางการศึกษา ตลอดจนรองรับการให้บริการแก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีพิธีมอบอาคารเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ความร่วมมือของบุคลากรทุกฝ่าย และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ล้วนเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายที่มุ่งสู่ดาวดวงเดียวกัน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนามีความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม อย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเสมอภาค เป็นกำลังคนที่มีทักษะ และศักยภาพรองรับการพัฒนาประเทศและการเปลี่ยนแปลงในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่คือมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่